มาเฮียพาวาร์ปมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับงานของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ตอนนี้รถที่อยู่เบื้องหน้าเราคือ เอ็ม ห้า อ่ะ ผมจะบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถใหม่สุดของค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตัว เอ็ม ห้า ดูราคาซะก่อน สิบสามล้านสามแสนสาม อะไรก็ตาม อ่ะ นะ แล้วเขาก็บอกว่าผ่อนเนี่ย เดือนหนึ่งตกอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อ่ะ เฮียจะสอนให้ง่ายๆ อยากมีรถ High Performance อย่างนี้ขับนะครับ คุณต้องใช้เงินเท่าไหร่เบื้องต้น อ่ะ เอาเป็นว่า เราเป็นคนที่มีเงินอยู่ในระดับปานกลางแล้วกัน คุณต้อง down payment นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นนะครับ อยู่ที่ สามล้านสามแสนบาท อ่ะ ผมให้ผ่อน หกสิบ งวดแล้วกัน ตามอายุของ บี เอส ไอ เลยประมาณ ห้า ปีนะครับ ก็คือ เฮียคำนวณมาประมาณแสนหกกว่า เฮียตีว่าแสนเจ็ดแล้วกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อรถในระดับนี้ได้ มันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวล อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวล นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคุณมีเงินร้อยล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณซื้อรถได้ สิบ ล้าน เพราะฉะนั้นคนที่จะมีเงินซื้อรถระดับนี้ได้ต้องมีเงิน สองร้อย ล้านขึ้นไป อ่า อันนี้คือหลักการง่ายๆของเศรษฐศาสตร์ หรือว่าวิธีนักคิดนะครับ ที่เขาใช้ทำกัน อ่า แต่จะเป็นความพอใจคุณอาจจะมีเงิน ห้าสิบ ล้าน แล้วคุณซื้อรถ สิบสาม ล้านไม่ใช้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบแล้วกัน อ่า ตัวนี้มาเฮียจะบอกให้ว่าตัวนี้มันเป็น เอ็ม ห้า Competition นะครับ ซึ่งล้อแม็กก็เป็นล้อฟอร์ด ภายในนะ พอดีเข้าไปดูไม่ได้ แต่อยากบอกว่า เบาะเนี่ยมันเป็นเบาะ ที่เป็นเบาะ สปอร์ตนะครับ แล้วก็หุ้มหนังอย่างดี ตัวนี้มาพร้อมกับกระจก Aerodynamic ที่ต่างจากรุ่นปกติทั่วไปนะครับ อ่ะ ใครอยากดูตัวจริงนะครับ ก็มาดูได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายละ เพราะถ้าถ่ายใน TikTok ก็จะรีบลงให้เร็วที่สุดแล้วกัน อ่า ฝากไว้ด้วยสำหรับ บี เอ็ม เอ็ม ห้า นะครับ ราคา สิบสาม ล้านฝ่า บ๊ายบาย